รีวิว Sonic the Hedgehog สาม
เพิ่งออกมาจากโรงภาพยนตร์สดๆร้อนๆเลยคือแบบอื้อหือความรู้สึกมันยังค้างคาอยู่ในใจอยู่เลยนะครับ และวันนี้เนี่ยได้แขกรับเชิญสุดพิเศษกันอีกแล้ว คราวที่แล้วเนี่ยเป็นคุณพี่หงรีวิว สี่ศูนย์สี่ แต่โซนิคสามครั้งเนี้ยได้แขกรับเชิญสุด exclusive จริงๆ มากกว่าพี่หงอีกคือคุณพี่ซันครับ โอ้โห คือมาคำถามแรกเข้าเรื่องเลยนะ ความรู้สึกแรกเนี่ยที่พี่ซันมีต่อโซนิคสามครั้งเนี้ยเป็นยังไงครับ
อืม ก็เป็นหนังที่สนุกดีครับ เพราะว่าส่วนตัวก็จะไม่ได้ดูภาค หนึ่ง หรือภาค สอง ก็มาดูภาค สาม เลย ก็เข้าใจง่ายครับ ไม่จำเป็นจะต้องดูภาค หนึ่ง หรือภาค สอง เลย
อ๋อถือคุณซันดูภาคนี้เป็นภาคแรก แล้วก็ถือถือว่าทำออกมาได้ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็ประทับใจกับมันเนาะแล้วเนื้อหาคุณซันว่ามันดำเนินเป็นยังไง เร็วช้าสมเหตุสมผลไหม
ว่าสมเหตุสมผลนะครับ พอถ้าเกิดจะดูเรื่องนี้จะรู้สึกเลยว่าเวลามันจะผ่านไปไว เหมือนมันสั้นไป แต่ที่จริงหนังก็เกือบจะ
อ๋อ
สอง ชั่วโมงเลย
อ๋อใช่ไหมมันดูเพลินเราสนุกและอินไปกับเนื้อเรื่องอืมแล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการแบ่งบทบาทของตัวละครที่มันมีมากขึ้น
ใช่ครับ
เพราะอย่างภาคที่สองเนี่ยมันก็มีโซนิกนัคเคิลแล้วก็เทลมันมีแค่สามตัวเท่านั้น แต่ภาคนี้มันเพิ่มมาอีกก็จะเป็นทางด้านของชาโดว์กับปู่ของเอ็กแมนเนี่ยพี่ซันรู้สึกยังไงกับตัวละครชาโดว์บ้าง
เอ่อ รู้สึกว่าภาคนี้จะเป็นภาคของเขาครับ บทของเขาก็เลยจะเยอะหน่อย เหมือนจะปูเรื่องไปภาคต่อไปอะครับ
อ๋อเออมันโคตรเท่เลยเนาะอืม
ใช่ครับแต่ว่าตัวละครอื่น ๆ ก็จะบทน้อยลง
อืมตัวละครอื่นๆอย่างนัคเคิลกับเทลเนาะ
ใช่ครับ บทก็จะน้อยลง แต่ก็ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่เกินไป ก็ยังพอมี
ใช่ไหมพอมีมาบ้างไม่ได้หายหน้าหายตาไปเลย
ใช่ครับ ถือว่ายังมีบทส่วนร่วมใน
ในหนัง
ใน ใช ฉากสำคัญ
อืมช่วยโซนิกเนาะ
ๆ ใช่ครับ
แล้วปู่ของเอ็กแมนน่ะพี่ซันว่าไงภาคนี้
ก็เป็นตัวที่ดูมีเสน่ห์ดีอะครับ
ใช่ไหม
ใช่
เราไม่นึกว่าเขาจะเหลี่ยมเนาะ
มัน ใช่ครับ
ทีหลัง ต่อมาเป็นทางด้านของฉากแอคชั่นโอ้โหต้องบอกว่าเดือดมากบางคนสื่อเขารีวิวกันเลยว่าแบบอย่างกับดราก้อนบอลตีกันนะพี่ซัน
ใช่ครับ
แบบซูเปอร์ไซย่า
สู้ พลังค่อนข้างจะโอเวอร์
ใช่ไหมยังงงอยู่เลยอุ้ยระดับโซนิกมาเจอกับชาโดว์ชาโดว์นี่ดูเวอร์ไปเลยเนาะ
ใช่ครับ ต่อยกันกระเด็นถึงพระจันทร์
อือหือ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องนี่ไม่ถือว่าสปอยนะต่อยถึงพระจันทร์เนี่ยไม่รู้คนคนดูแล้วฉากดราม่าอันนี้คือคนพูดถึงกันเยอะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรบางคนเนี่ยเขาอินมาจากการเล่นเกมหรือว่าดูแอนิเมชันมาทางด้านของ flashback ของชาโดว์เนี่ยกับมาเรียที่แบบเขาสนิทมีความสัมพันธ์กันมามากแล้วพี่ซันอินกับตรงนี้ไหม
อืม ครับ ก็ถือว่าอินระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าปูเนื้อเรื่องให้ดูสมเหตุสมผลหน่อยว่าทำไมไอ้ Shadow ถึง
มีความแค้นอืม
ใช่ครับ ก็เหมือนเขาเป็นเพื่อนคนเดียวของเขาคนเดียว แล้วก็เสียไป
เนาะอืมโดดเดี่ยวเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นน้ำตาแตกในโรงอะเนาะ
ใช่ครับ
ต่อมาก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในคลิปนี้เลยก็ว่าได้ทางด้านของท้ายเครดิตครับที่จะปูไปสู่ภาคต่อไปโดยเราจะพูดคุยท้ายเครดิตเนี่ยมีคำเตือนนะครับว่ามีสปอยใครยังไม่ได้ดูหรือแบบไม่อยากโดนสปอยก็ปิดคลิปไปตอนนี้ได้เลยนะครับ มากันที่เครดิตตัวที่หนึ่งเนาะพี่ซันเนาะเราก็จะเห็นว่ามีตัวหุ่นยนต์ที่คล้ายๆโซนิกซึ่งเราก็งงอยู่ว่ามันคือตัวอะไร
ครับ ใช่
ซึ่งผมก็ไปสอบถามเพื่อนที่เขาเป็นกูรูเรื่องโซนิกมาเขาบอกไอ้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันคือ Metal Sonic นะครับเรียกว่าเรียกได้ว่ามันเป็นลูกสมุนของด็อกเตอร์เอ็กแมนด็อกเตอร์เอ็กแมนอีกแล้วคุณพี่ซัน
ก็แบบถ้าเกิดใช่ตามเนื้อเรื่องการ์ตูนก็แปลว่า ด็อกเตอร์เอ็กเมนไม่ตาย
ด็อกเตอร์ ไม่ตายไม่ตายอีกแล้วตอนแรกเหมือนจะเป็นพระเอกเป็นผู้ดีไปแล้วเนาะ
<chuckles> ใช่ ใช่ครับ
แต่อยู่ๆก็กลับมาแบบเป็นคู่กัดกันอีกแล้ว แต่ว่าทางด้านของ Metal Sonic เนี่ยมันยังเฉยๆยังไม่เท่าไหร่มันยังไม่ว้าวเท่าตัวละครที่เป็นตัวละครใหม่เป็นสมาชิกของทีมโซนิกครับอย่างเอมี่ไอเม่นตัวสีชมพูนะ
สีชมพู ใช่ครับ
เท่ไหมพี่ซัน
ก็เท่ดีนะครับ
เนาะ
โผล่ฉากมา
ใช้ค้อนทุบ
ทุบ
ทุบ
อืม
หมดตี้เลยเขาบอกว่าตัวละครอย่างเอมี่เนี่ยไอเม่นตัวสีชมพูเนี่ยจะมีพละกำลังดั่งนักเคิลนะครับแล้วก็บวกอ่ะความสามารถในการใช้ค้อนด้วยถือว่าตึงนะพี่ซัน
อืม ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น end credit ที่สองซึ่ง end credit ที่สองเนี่ยคุณซันว่ามันสำคัญไหม
มันเดาได้ไม่ยากอยู่แล้วครับว่ายังไงตัวเอกของภาคนี้ก็ไม่ตายอยู่แล้ว
ใช่ไหม ต้องไม่ตายอยู่แล้วแต่คนในโรงหนังนี่รอดูกันน้อยมากเลยนะ
นานเกินครับ
เรานี่เกือบจะเป็นสามคนสุดท้ายในโรงจนแบบพนักงานในโรงมามองหน้าเฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันอยู่เนี่ย ตอนแรกก็นึกใจหายนะคิดว่าไม่มีแล้วแต่ทางด้านของเครดิตที่สองเนี่ยก็คือชาโดยังไม่ตายก็จะเห็นเขามาเก็บอะไรนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ กำไลข้อมือ
กำไลข้อมือเขาเออเพื่อแบบโชว์ให้เห็นว่าเออชาโดได้ไปอยู่ในภาคต่อไปเนาะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ซันคิดว่าชาโดคือคนที่น่าจะเป็นคนที่ช่วยด็อกเตอร์เอ็กแมนอะเนาะ
น่าจะใช่นะครับ
น่าจะเป็นคนเดียวเพราะว่าไม่น่าจะมีใครช่วยเขาได้อีกแล้ว
อืม
แล้วสำหรับหนังเรื่อง Sonic the Hedgehog สาม พี่ซันให้คะแนนสุทธิมันที่เท่าไหร่เต็มสิบ
อืม ให้สัก แปด แล้วกันครับ เพราะว่าเป็นหนังที่ดูง่ายครับ
ดู
เด็กก็ดูได้ ผู้ใหญ่ก็ดูดี ไม่จำเป็นต้องดูภาคต่อก็มาดูได้เลย
อืมคุณพี่ซันอวยขนาดนี้แล้ว <laughs> คุณจะไม่ไปดูไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมแต่ส่วนสำหรับ OatArtist เนี่ยผมให้ไปที่ให้เก้าแล้วกันเก้าเต็มสิบเพราะถือว่าโอเคอ่ะเพราะว่าวันนี้ผมก็ไปดูสองเรื่องดูคราวคราเว่นไปด้วยซึ่งคราเว่นก็ถ้าเปรียบเทียบกับโซนิกก็โซนิกสนุกกว่าเยอะแต่ส่วนใครอยากรู้ว่าคราเว่นเป็นยังไงก็ไว้ติดตาม OatArtist รีวิวกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว Sonic the Hedgehog ก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้คุณพี่ซันหรือเจ้าหนูซันบาลามุนูนเนี่ยมาในการรีวิวครั้งนี้อยากให้พี่ซันช่วยแบบพูดฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
ครับ
OatArtist กันหน่อย
ฝากกดไลก์กดแชร์หน่อยครับ เพื่อสนับสนุน
กดติดตามด้วย
<chuckles> ช่องนี้ให้เติบโตไปเรื่อย
<laughs>
ๆ จะได้มีคลิปเรื่อย ๆ ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณพี่ซันครับขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับและท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรกับ
ครับ
Sonic the Hedgehog สาม แล้วก็คิดเห็นกันอย่างไรที่ Sonic เนี่ยได้ไปต่อในภาคที่สี่กันแล้วท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ได้อย่างเต็มที่กันเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ